สำหรับประเภทของการศึกษาระบาดวิทยาเชิงพรรณนานะคะ อย่างที่เราเห็นไดอะแกรมตอนต้นไปแล้วนะคะว่าการศึกษาเชิงพรรณนาเนี่ยก็ยังมีการศึกษาย่อยๆ อีกหลายรูปแบบเลยนะคะ เช่น การศึกษาแบบ case report การศึกษาแบบ case series cross sectional ซึ่งเป็นการศึกษาในระดับบุคคลนะคะ หรือว่าจะเป็นการศึกษาประเภท ecologic study ซึ่งเป็นการศึกษาแบบกลุ่มก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปนะคะ ประเภทของการศึกษาระบาดวิทยาเชิงพรรณนาก็อาจมีได้หลายรูปแบบค่ะ โดยที่อาจจะเป็นการศึกษาในระดับบุคคลนะคะ เช่น case report อ่ะ case report ก็จะเป็นการศึกษาในโรคที่หายากมากๆนะคะ ที่มีไม่มากเราอาจจะเจอปุ๊บแล้วเราก็ report เลยอย่างนี้จะถือว่าเป็น case report นะคะ หรือว่าถ้าเรามีเคสจำนวนหนึ่งแต่ก็ไม่มากมากนัก เราต้องการที่จะสรุปข้อมูลของเคสกลุ่มเล็กๆ กลุ่มนั้นเนี่ยเราก็อาจจะทำเป็นลักษณะของ case series ค่ะ หรือว่าอาจจะทำเป็นแบบ cross sectional โดยการถ้าเกิดว่าข้อมูลใหญ่หน่อยนะคะ เราเก็บข้อมูลจากทุกคนเป็นรายบุคคล แล้วก็นำมาวิเคราะห์ตามที่เราได้ทำในกระบวนการวิเคราะห์ไปแล้ว ในลักษณะของภาคตัดขวางหรือ cross sectional study เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีข้อมูลรายบุคคล เรามีแต่ข้อมูลเป็นกลุ่มนะคะ เราก็สามารถที่จะศึกษาในลักษณะของเป็น ecologic study ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในรายละเอียดต่อไปนะคะ อันนี้ขอทบทวนอีกครั้งนะคะว่าซึ่งในบทเรียนนี้นะคะ เราก็จะยกตัวอย่างอยู่ สอง ประเภทค่ะ คือการศึกษาเชิงพรรณนาแบบภาคตัดขวางนะคะ และการศึกษาแบบ ecologic study ค่ะสำหรับการศึกษาระบาดวิทยาเชิงพรรณนาแบบภาคตัดขวางนะคะ เมื่อไหร่นะคะคำถามประเภทไหนหรือว่าเหตุผลนะคะที่เราจะใช้วิธีการศึกษาแบบนี้นะคะ ก็คือเพื่อที่จะตอบว่าโอเค เราต้องการที่จะประเมินค่าความชุกของโรค หรือพฤติกรรมเสี่ยง หรือปัจจัยเสี่ยงในประชากรนะคะ อันที่สองก็คือเราต้องการที่จะศึกษาลักษณะประชากร เช่น เราต้องการศึกษาความรู้ทัศนคติหรือพฤติกรรมของประชากรที่ป่วยเป็นโรคนั้นๆนะคะ หรือว่าเมื่อเราต้องการที่จะศึกษาว่าแนวโน้มของโรคนั้นๆในระยะยาวเนี่ยเป็นอย่างไร โดยที่ถ้าเกิดต้องการตอบคำถามนี้เราอาจจะต้องทำการศึกษาภาคตัดขวางต่อเนื่องหลายๆครั้งค่ะ การศึกษาระบาดวิทยาเชิงพรรณนาแบบภาคตัดขวางจะเป็นการศึกษาที่ณจุดเวลาใดเวลาหนึ่งที่เราสนใจค่ะ อย่างตัวอย่างนี้นะคะ เป็นการศึกษาในประเทศแทนซาเนียที่เขาสนใจเรื่องของความชุกของการเกิดความรุนแรงต่อหญิงตั้งครรภ์ในช่วงปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง ค่ะ โดยเขาศึกษาเปรียบเทียบกันที่สองเมืองนะคะเราก็จะพบว่าการศึกษานี้ตอบว่า what นะคะเป็นศึกษาความรุนแรงต่อหญิงตั้งครรภ์นะคะ ก็จะตอบ who ที่เมืองสองเมืองในประเทศแทนซาเนียนะคะ อันนี้ก็คือ where นะคะ แล้วก็ระบุปีว่าในช่วงเวลาไหนที่เขาสนใจ ก็จะพบว่าความรุนแรงของหญิงตั้งครรภ์ทั้งสองเมืองนั้นมีความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งการศึกษาแบบภาคตัดขวางก็มีทั้งข้อดีและข้อจำกัดค่ะ ข้อดีก็คือเมื่อเราสนใจแค่จุดเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลได้ทันทีนะคะ ใช้ระยะเวลารวดเร็วไม่ต้องติดตามระยะยาวนะคะ เราก็จะสามารถดูหลาย ๆ ตัวแปรได้ในเวลาเดียวกันนะคะ ข้อมูลที่ได้ก็สามารถที่จะใช้เป็นแนวทางนะคะ เพื่อจัดบริการสาธารณสุขได้นะคะ แล้วข้อมูลที่เรามักจะมีและทำการศึกษาประเภทนี้ก็คือข้อมูลเฝ้าระวังหรือข้อมูลต่างๆ ที่เราได้เก็บมาอยู่แล้วเนี่ยค่ะ แต่ว่าข้อจำกัดของการศึกษาแบบภาคตัดขวางนะคะ อันนี้ที่ต้องย้ำเลยก็คือเราไม่สามารถสรุปความเป็นสาเหตุของการเกิดสิ่งสิ่งนั้นได้ เช่นเราไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมความรุนแรงของทั้งสองเมืองถึงมีความแตกต่างกันนะคะ เพราะเราไม่ได้ศึกษาปัจจัย เราศึกษาเพียงแต่ความชุกของโรคเท่านั้น และในการศึกษาแบบภาคตัดขวางเราลงพื้นที่ไปปุ๊บแล้วก็เจอเลยว่ามีไม่มีป่วยไม่ป่วย เราไม่ได้ติดตามระยะยาว เพราะฉะนั้นการศึกษาลักษณะนี้เราไม่สามารถที่จะบอก incident ได้นะคะ เพราะ incident เนี่ยจะต้องเกิดจากการที่เราตามคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่เขาตั้งแต่ยังไม่เกิดโรค จนกระทั่งเขาเกิดโรคแล้วเราถึงจะนับว่านั่นเป็น incident นะคะ อีกประเภทหนึ่งที่เราจะยกตัวอย่างมาสำหรับการศึกษาระบาดวิทยาเชิงพรรณนา คือการศึกษาลักษณะที่เป็น ecological study ค่ะ ecological study เนี่ยจะเป็นการศึกษาที่มีหน่วยการศึกษาเป็นกลุ่มนะคะ เช่นการศึกษาอุบัติการณ์ของการเกิดโรค หรือการศึกษาความชุกของโรคในจังหวัดต่างๆ ในประเทศไทยแล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันนะคะ ซึ่งในบางครั้งเราจะมีทั้งความชุกของ outcome ที่เราสนใจและความชุกของ exposure เราสามารถที่จะมาดูว่ามันมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่าก็ได้นะคะ แต่ว่าการดูลักษณะนี้ก็จะเป็นดูภาพรวมของกลุ่ม เราจะไม่สามารถลงลึกเข้าไปถึงว่าคนที่ป่วยเป็นโรคนี้ ยกตัวอย่างนะคะว่าความชุกของการเป็นโรคมะเร็งกับความชุกของการสูบบุหรี่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นอย่างไรเราอาจจะหาความสัมพันธ์ของทั้งสองอันนี้ได้ แต่ว่าข้อควรระวังก็คือเราเห็นความสัมพันธ์ในภาพจังหวัด แต่เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าในระดับบุคคลเนี่ยคนที่สูบบุหรี่จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งจริงหรือเปล่า อันนี้คือ ecological study ไม่สามารถตอบได้นะคะ จะตอบได้แค่ความสัมพันธ์ในลักษณะเป็นกลุ่มเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการศึกษาอุบัติการณ์นะคะ คือเขาต้องการที่จะดูแนวโน้มอัตราตายจากโรคเบาหวานนะคะ ในกลุ่มเยาวชนในสหรัฐอเมริกาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการศึกษาแบบหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น ecologic study นะคะ หน่วยของการศึกษาจะเป็นกลุ่มค่ะ ซึ่งในที่นี้จะเป็นกลุ่มอายุนะคะ อันนี้คือเขาก็จะดูอัตราตายจากโรคเบาหวานนะคะ ในกลุ่มอายุที่น้อยกว่า สิบเก้า ปี โดยเขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มที่อายุน้อยกว่า สิบ ปี แล้วก็กลุ่มอายุ สิบถึงสิบเก้า ปี น้อยกว่า สิบ ปีจะเป็น สีขาวนะคะ สิบถึงสิบเก้า ปีก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วแต่ละจุดเนี่ยก็จะเป็นอัตราตายนะคะ ซึ่งเป็นค่าของกลุ่มอายุนั้นๆในแต่ละช่วงปีค่ะ แล้วเขาก็จะมาดูแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละปีค่ะ